อ่านให้ฟัง หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่ง สรุปแนวคิดหน่วยตอนเรื่องและกิจกรรมท้ายเรื่องของเอกสารการสอนชุดวิชาไทยศึกษา
ฟังครบแล้วหนึ่งหน่วยในสิบข้อ ควรตอบคำถามให้ได้ หกถึงแปด ข้อ ถ้าตอบได้ไม่ถึงควรกลับไปฟังใหม่ การอ่านให้ฟังนี้ใช้เพื่อให้นักศึกษาได้ฟังระหว่างรอรับหนังสือ หรือฟังเพื่อทบทวนเท่านั้น ดีที่สุดนักศึกษาจะต้องอ่านจากตำราฉบับเต็มค่ะ
หน่วยที่ เจ็ด การละเล่นและการแสดงพื้นบ้านในสังคมไทย แนวคิดข้อที่ หนึ่ง การละเล่นและการแสดงพื้นบ้านเป็นกิจกรรมที่ทำเพื่อพักผ่อนหย่อนใจในวิถีชีวิตของคนไทย จากการเล่นอย่างอิสระและควบคู่กับการทำงาน พัฒนาปรับปรุงเป็นการแสดง และวิธีการปรับเปลี่ยนการเล่นการเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิตและสภาพแวดล้อม จากสังคมเกษตร สู่การเป็นสังคมอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ ข้อที่ สอง การละเล่นพื้นบ้านในสังคมไทยมีควบคู่กับชีวิตทุกเพศและทุกวัย แบ่งเป็นการละเล่นของเด็กไทย การละเล่นของผู้ใหญ่ และการละเล่นกีฬา การละเล่นแต่ละประเภทสะท้อนสังคมและวัฒนธรรมไทยที่เป็นเอกลักษณ์ได้สืบทอดและพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย ข้อที่ สาม การแสดงและดนตรีพื้นบ้านเป็นการเล่นเพื่อความบันเทิงใจ ซึ่งแยกคนเล่นและคนดูออกจากกัน เป็นการแสดงที่ต้องฝึกฝน จัดการแสดงที่มีแบบแผน ส่วนหนึ่งได้รับอิทธิพลจากส่วนกลางและราชสำนัก แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น มีลักษณะเฉพาะโดดเด่นเฉพาะถิ่นที่มีคุณค่าไปตามยุคสมัย ตอนที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการละเล่น เรื่องที่ เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง แนวคิดเกี่ยวกับการละเล่น กิจกรรม เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ข้อที่ หนึ่ง การละเล่นมีลักษณะและความสำคัญในวิถีชีวิตไทยอย่างไร ตอบ การละเล่นมีลักษณะและความสำคัญในด้านการพักผ่อนและความบันเทิงใจ ที่ทำให้ชีวิตสดชื่นเบิกบานใจ ผ่อนคลายจากความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน หรือการดำรงชีวิต โดยเฉพาะวัยเด็ก การละเล่นส่งเสริมพัฒนาทางร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้สึกนึกคิด และสังคม หรือการอยู่ร่วมกันของคนอื่นๆ ในสังคมได้ ข้อ สอง ศึกษาการละเล่นที่นักศึกษาเคยได้เล่น และเคยมีประสบการณ์จากการบอกเล่า สองถึงสาม อย่าง และวิเคราะห์บทบาทสรุปเป็นข้อๆโดยสังเขป ตอบ โดยการวิเคราะห์ลักษณะการเล่น เช่น เล่นเป็นกลุ่ม มีอุปกรณ์หรือของเล่นด้วยหรือไม่ และวิเคราะห์บทบาทในด้านสังคมและวัฒนธรรมในด้านต่างๆ ตามที่อธิบายมี ห้า ด้าน เรื่องที่ เจ็ดจุดหนึ่งจุดสอง การละเล่นไทยในอดีตถึงปัจจุบัน กิจกรรม เจ็ดจุดหนึ่งจุดสอง ข้อที่ หนึ่ง สำรวจและบันทึกการละเล่นไทยที่เคยเล่นหรือมีประสบการณ์ สาม ชนิด จัดกลุ่มว่าเป็นการละเล่นในยุคดั้งเดิมในอดีต หรือเป็นการละเล่นที่มีการเปลี่ยนแปลง อธิบายลักษณะการเล่นโดยสังเขป ตอบ หนึ่ง ตัวอย่างการละเล่นไทย ข้อที่หนึ่ง กลุ่มละเล่นในอดีต เช่น มอญซ่อนผ้ากระโดดเชือก ลำตัดหมอลำ ข้อที่สอง กลุ่มการละเล่นในปัจจุบัน เช่น กระโดดยางรัดของ เล่นกีฬา ร้องเพลงคาราโอเกะ การละเล่นแต่ละชนิดเป็นกลุ่ม สนุกสนานอิสระ ในอดีตเป็นการละเล่นตามวิถีชีวิต เล่นอิสระปะปนกับการทำงาน แล้วเปลี่ยนไปตามวิถีชีวิตสมัยใหม่ แยกการทำงานกับการละเล่น การย้ายถิ่นจากชนบทมาอยู่ในเมือง มีผลกระทบทำให้การเล่นในอดีตบางชนิดเสื่อมสูญไม่เล่น แต่เปลี่ยนมาเป็นการเล่นเพื่ออนุรักษ์และเผยแผ่ ข้อ สอง วิเคราะห์สาเหตุที่ทำให้การละเล่นไทยตามที่บันทึกไว้เปลี่ยนแปลงและสรุปลักษณะการเปลี่ยนแปลงโดยสังเขป ตอบ สาเหตุสำคัญของการเปลี่ยนแปลงการละเล่นอดีตถึงปัจจุบัน คือ วิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลง อิทธิพลของสังคมสมัยใหม่ สรุปตามหัวข้อในเรื่องที่ เจ็ดจุดหนึ่งจุดสอง ตอนที่ เจ็ดจุดสอง การละเล่นพื้นบ้านในสังคมไทย เรื่องที่ เจ็ดจุดสองจุดหนึ่ง การละเล่นของเด็ก กิจกรรม เจ็ดจุดสองจุดหนึ่ง สรุปสาระสำคัญเกี่ยวกับการละเล่นของเด็กตามหัวข้อต่อไปนี้ และยกตัวอย่างประกอบ ข้อที่หนึ่ง ลักษณะการเล่น ตอบ การละเล่นของเด็กมีลักษณะการเล่นที่สำคัญตามสภาพแวดล้อม และการถ่ายทอดวิถีการเล่น เปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย หลักสำคัญคือการละเล่นที่เหมาะสมกับวัย เพศ อายุ เป็นต้น ข้อที่สอง คุณค่าหรือแง่คิดของการละเล่นของเด็ก ตอบ คุณค่าแง่คิดของการละเล่นของเด็กสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง คุณค่าสำคัญต่อเด็ก สอง ให้แง่คิดการเลี้ยงดู ภาพสะท้อนวิถีชีวิตและสังคม ยกตัวอย่างและวิเคราะห์ตามลักษณะข้างต้น เรื่องที่ เจ็ดจุดสองจุดสอง การละเล่นของผู้ใหญ่ กิจกรรม เจ็ดจุดสองจุดสอง ข้อที่หนึ่ง สรุปลักษณะการละเล่นของผู้ใหญ่ในอดีตเปรียบเทียบกับปัจจุบัน ตอบ ลักษณะการละเล่นของผู้ใหญ่มีแนวการตอบดังนี้ ด้านอดีต ข้อที่หนึ่ง เล่นควบคู่กับการทำงาน และวิถีชีวิตประจำวัน ข้อที่สอง เล่นเพลงประเภทเพลงปฏิพาท เพลงประกอบการเล่น เพลงประกอบพิธีกรรม โดยสร้างสรรค์เนื้อร้องแต่งด้วยตัวเอง ข้อที่สาม ร้องเล่น ร้องรำทำเพลง ระบำ รำฟ้อน โดยเล่นในขณะทำงานอย่างอิสระ มีรำ ฟ้อน เซิ้ง ระบำ ด้านปัจจุบัน ข้อหนึ่ง เล่นแยกออกจากการทำงาน มักเล่นตามลำพังมากกว่า ข้อที่สอง เล่นร้องเพลงนิยมตามยุคสมัยในลักษณะเลียนแบบ ข้อที่สาม แต่ละคนไม่ได้เล่นเอง เป็นการดูจากการแสดงต่างๆที่ได้รับอิทธิพลจากตะวันตก ข้อที่สอง ยกตัวอย่างการละเล่นของผู้ใหญ่ในอดีตและปัจจุบันอย่างละสองชนิด ระบุคุณค่าของการละเล่นตามที่ยกตัวอย่าง ตอบ ตัวอย่างการละเล่นในอดีต เล่นเพลงประกอบการทำนา เช่น ร้องทำขวัญแม่โพสพ ร้องโต้ตอบเพลงเกี่ยวข้าว มีคุณค่าในการสร้างความสามัคคี การช่วยเหลือกันและกันในวิถีชีวิตสังคมเกษตรกร อย่างการละเล่นในปัจจุบัน ร้องเพลงคาราโอเกะ เล่นกีฬาตามแบบตะวันตก มีคุณค่าเป็นการพักผ่อน และเป็นธุรกิจบันเทิงในวิถีชีวิตสังคมอุตสาหกรรม เรื่องที่ เจ็ดจุดสองจุดสาม การละเล่นกีฬาไทย กิจกรรม เจ็ดจุดสองจุดสาม แสดงความคิดเห็นตามความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการละเล่นกีฬาในสังคมไทย จากกรณีการแข่งขันกีฬาต่อไปนี้ หนึ่ง การแข่งขันตะกร้อหญิง สอง การแข่งขันจักรยานภูเขา สาม การแข่งขันมวยไทยเยาวชนสมัครเล่น ตอบ การแข่งขันกีฬาทั้งสามชนิด มีแนวคิดตามแบบแผนการละเล่นไทย คือ เป็นกิจกรรมแข่งขันเพื่อความสนุกสนาน แต่มีการเปลี่ยนแปลงตามอิทธิพล แนวคิดการเล่นกีฬาจากตะวันตก มีการแข่งขันแพ้ชนะ กฎกติกาการแข่งขัน และกำหนดโอกาสการเล่น เป็นระบบระเบียบแบบแผนแบบชัดเจน ตอนที่ เจ็ดจุดสาม การแสดงและดนตรีพื้นบ้านในสังคมไทย เรื่องที่ เจ็ดจุดสามจุดหนึ่ง การแสดงพื้นบ้านไทย กิจกรรม เจ็ดจุดสามจุดหนึ่ง สำรวจการแสดงพื้นบ้านที่มีการนำมาแสดงในงานต่างๆ หรือในกิจกรรมต่างๆในปัจจุบัน แล้วอธิบายสรุปลักษณะและคุณค่าตามสาระที่อธิบายในเรื่อง เจ็ดจุดสามจุดหนึ่ง ตอบ ภาคกลาง รำชุดต่างๆ เช่น รำสีนวล ระบำไดโนเสาร์ เป็นต้น มีลักษณะสวยงาม อ่อนช้อยประณีต ตามค่านิยมของการเมือง และอิทธิพลจากราชสำนัก สะท้อนคุณค่านิยมและสังคมเมือง ภาคเหนือ ฟ้อนต่างๆ การซอ มีลีลาช้าตามบุคลิกลักษณะและสภาพแวดล้อม สะท้อนวิถีชีวิตค่านิยมทางสังคม ภาคใต้ โนรา หนังตะลุง ลักษณะฉับไวรวดเร็วตามอุปนิสัยและสภาพแวดล้อม มีสะท้อนวัฒนธรรม อารมณ์ ความรู้สึกนึกคิด และสังคมในภูมิภาคภาคใต้ ภาคอีสาน หมอลำ เซิ้ง มีลักษณะสนุกสนาน ครึกครื้น ตามลักษณะนิสัยใจคอของชาวอีสาน สะท้อนวิถีชีวิตและสังคม เรื่องที่ เจ็ดจุดสามจุดสอง ดนตรีพื้นบ้านไทย กิจกรรม เจ็ดจุดสามจุดสอง สำรวจการแสดงดนตรีพื้นบ้านในสื่อต่างๆ และแสดงความคิดเห็นต่อลักษณะและบทบาทหรือคุณค่าของดนตรีพื้นบ้านในยุคปัจจุบัน ตอบ นักศึกษาจะพบว่าดนตรีพื้นบ้านยังคงลักษณะและคุณค่าแบบดั้งเดิมในบางส่วน และเปลี่ยนบทบาทบางประการ ลักษณะและคุณค่าของดนตรีพื้นบ้าน เช่น เครื่องดนตรีทำนอง จังหวะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น มีคุณค่าในด้านสะท้อนวิถีชีวิตสังคมและวัฒนธรรมของกลุ่มเฉพาะนั้น การเปลี่ยนแปลงบทบาท เช่น การละเล่นเพื่อพักผ่อนและความบันเทิง มีอิสระในการเล่นและสร้างสรรค์ใหม่ในแต่ละครั้ง เปลี่ยนมาเป็นอาชีพที่ให้ความบันเทิง ขยายสู่สังคมอื่นๆ เป็นการเผยแผ่วัฒนธรรมให้อย่างกว้างขวาง